วัสดีค่ะช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้เฮาสิเข้าอำเภอชุมแพแล้วพี่น้อง หลังจากออกจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยมา ออกจากหน้างานมาประมาณสองโมงกว่าๆค่ะพี่น้องมื้อนี้เล่นสอดแจ้งคือเก่า ตอนนี้กำลังจะเข้าชุมแพ สายรายงานว่ามี เอฟ ซี พ่อใหญ่โก้ตั้งด่านนี่ว่าซั่นเทิงตั้งด่านเทิงส่องกล้องว่าซั่นจักมันอยู่ไสหาอยู่พี่น้องตอนนี้
มื้อนี้ จี พี เอส ด่วนขนาดเลย
จี พี เอส ก็กวนอยู่ทุกทางนี่เด้พี่ที่นี่เด้
พ่อพญารัต
เอาพ่อใหญ่รัฐเจ้าก็เติม เอาเจอพระเอกของช่องแล้วพ่อใหญ่รัฐ เขาก็เติมน้ำมันค่ะพี่น้อง ยายไม่เติมแล้วยายไม่ผ่านได้ พระเอกของช่องเติมน้ำมันแล้ว ตอนนี้กำลังดูอีกเก้ากิโลจะถึงชุมแพ เพราะว่าก่อนจะเข้า ชุมแพว่าซั่น เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
สิบล้อก็ข้านเอาละบัดนี้
สิบล้อก็ย้านเพราะสิบล้อวันนี้เฮาก็ย้านเพราะเฮา <laughs> เอ้า จี พี เอส ก็กวนเพราะ จี พี เอส ฮ้องอยู่สุดทางมื้อนี้ <laughs> มื้อวันนี้แดดจัดตอนเช้าก็สิมีอากาศหนาว
เบิ่งอยู่ศาลาเบิ่งแม่แย่ตั้งกล้องอยู่ว่า นี่อยู่บ่เรื่องเอาเอาเอากล้องตัวนี้แล้วบ่กล้องขวางนี่บ่
น่าจะกล้องขวางนี่มั้งนี่ นี่
กล้องขวางถนนอยู่นี่
เออ บ่สังเกตเห็นนี่ล่ะ พ่อใหญ่ยุทธว่า มีตั้งกล้องกับ ด่าน จราจรว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอ้อ เบิ่งก่อนสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ซ้ำเด้มื้อนี้คือซ้ำมีด่าน เมื่อวานก็มีเด้เมื่อวานผ่านมาก็มี แต่เพิ่นตั้งอยู่ด้าน ด้านขวามือเข้ามาด้านซ้าย เมื่อวาน
ตั้งขา ขาเมื่อวานนี่ละเมื่อวานก็ตั้งขาเขานี่ละ
พาเขา
ขาเขาชุมแพฟังมาจาก หนาว เตาไฟกันสนั่นน่ะ
มื้อนี้สิเป็นจั่งใดพี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็บ่อาทิตย์อาเสาร์นำหมู่หัว
เตาไฟสนั่นหวั่นไหวนะ
<laughs> มื้อนี้เรามี งานแสดงอยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้กลับมาขอนแก่นค่ะพี่น้อง หลังจากไป เลยมาแล้วก็มาขอนแก่น
มันใหญ่เบิ่งในซ้ายมือนี่มีอยู่นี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 ่
เออนี่ๆๆพี่น้อง เอ้ยอีหลี
บ่เห็นจ่อย
แม่นตำรวจหรือว่าเป็น
ตำรวจชุมพรนี่ล่ะเห็นอยู่บ่กล้องพี่
เออตำรวจ เห็นอยู่แต่ว่า เป็นกล้องไปจักจักมันเห็นหรือบ่
เออมีแต่คนเห็น
มีแต่คนเห็นนี่เด้มาแล้วด่านพี่น้องเอ้ย มันเป็นสาบลาบแล้วบาดนี้ หลังจากเจอกล้องแล้วก็มาเจอด่านแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ เอ้า การจราจรก็เริ่มติดขัดเพราะว่า จะเข้าด่านค่ะพี่น้อง
เป็นรถป้าหนุ่ยบ่น่ะ
ใจล่ะ
ทางหน้ารถอ้อยบ่
รถอ้อย
ยอมให้เขาบ่บ่ยอมให้เขาปิกอัพบ่ให้เขา แต่ว่ารถตู้ให้เขา
เอาลองเข้าไป เขาบ่ผ่านด่านบ่ เอฟ ซี พ่อใหญ่ปู่มื้อนี้ เอฟ ซี พ่อใหญ่ปู่อีกแล้ว
การจราจรคับคั่ง ล่าช้า โปรดใช้ความระมัดระวัง
เบาๆ รถหมอลำรถหมอลำค่ะพี่น้อง
พวกมาทางซ้ายก็สิมา ขอเขาเนาะ
เบียดเอาเออ เขาก็เลยบ่อยากให้เขาปานใดเห็นบ่ว่างั้น
เอาหมอนั่นหมอนั่นหนีแล้วแอบซ้ายแล้ว เขาไปหาพี่น้องแล้ว แสดงแลนมาเกินความเร็ว สิเป็นด่านความเร็วล่ะพี่น้องคิดว่าเด้อ
ถ้าบ่ถ้าบ่แจ้งมาก็บ่เป็นหยังแม่นบ่หรือจั่งใด
แจ้งถ้าบ่แจ้งก็เขาเขาบ่ว่อมาก็บ่เป็นหยัง
อุ้ยจอดแอบกันฉะนั้นหลายคันอยู่เดะพี่น้องนี่ข้างทางสามสี่คัน
ซุมมีขี้หิดขี้กาก
จอดพักก่อน
จอดถาข้างในพุ่นละจอดถาอยู่นี่ล่ะจัก เที่ยงพุ่นละ
จอดพักอยู่ประมาณสองสามคัน เป็นรถปิกอัพเป็นรถรถเก๋งค่ะพี่น้องอยู่ข้างทาง เข้าเขาต่อ เป็นจั่งใด
โอ้บ่ฮอดง่ายดอกด่านน่ะเบิ่งทรงแล้ว เฮ็ดให้รถติดซื่อๆวันอาทิตย์ก็ได้เนาะ พี่น้อง
บ่
กวดขันจราจรวันอาทิตย์
บ่มีทางเลี่ยงทางไปเลยเนาะผู้สิเลี่ยงไปก็
ไปไสก็คือเลี่ยงบ่ได้แล้วคือคือมันต้องขอด่านอยู่แล้วเนาะ
จั่งใดก็ต้องได้เข้า
เริ่มติดหลายแล้วเริ่มติดหลายแล้วเริ่มเริ่มหนาแน่นแล้วเนาะ
อืม
เป็นมือเขากลับนำเด้มาจากภูทับเบิกแน่
แม่น อืม
มาจากไอ้อันนั้นแน่แหล้ว เขาค้อแน่ รถจากภาคเหนือขันมาภาคอีสานต้องแล่นเส้นนี้เบิด
ต้องมาเข้าด่าน
แม่น
เบียดเข้ามา
เป็นหยังคือบ่เป็นหยังคือบ่ เอ่อตรวจทั้งสองเลนโลดเนาะ
อืมเบียดเข้ามาแล้ว
แม่นตรวจทั้งสองเลนเลย ตั้งทั้งสองเลนเลยถึงซ้ายถึงขวา อันนี้เขาก็เบียดเข้ามา
เบียดเข้ามา
จี พี เอส ก็ล้วน
จี พี เอส ก็กวนเพราะ จี พี เอส มันนี่
หลุดแล้วก็ยัง
หลุดจะสุดทาง
หลุดอยู่สุดทางหลุดตั้งแต่ออกจากงานมานี่ร้อยกว่ากิโลแล้วหลุดแต่
อืม
จี พี เอส อยู่นี่จน หน้าพ่อใหญ่โกรอๆนี่จนลบเบิด รูปภาพจนลบเบิด
เอ้า คลิปนี้สิพ่อบ่ละ <laughs>
อืมบ่พอก็ยาวตัวยาวไปเรื่อยๆตัว อีกประมาณสิเกือบกิโลนึงพุ่นบ่ มันใหญ่
บ่น่าถึงนะ สิผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะ
มันแล่นผ่านซื่อๆบ่หรือว่าเพิ่นเอิ้นจอดอยู่นี่มันคือติดกัน
คันใดทำความเร็วมากก็สิเอื้อนตัวหรือจั่งใดแหล้วหรือหรือคันใดก็มีแจ้งยาแจ้งเยอะก็สิสกัดแปลงซั่นตัว แนวใดแหล้ว
จี พี เอส ก็ฮ้องอีกละ
อืม จี พี เอส ก็ฮ้องอยู่สุดทาง
เอาเขาด้านแล้วพี่น้องเขาด้านแล้ว
แล้วมาเบียดเขานำกันเนาะ
เจอแล้วพี่น้อง เขาด้านแล้วพี่น้อง ยายไม่สิรอดบ่
โบกไปเรื่อยๆอยู่นี่ล่ะโบกข้ามไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่า พวกเบียดเข้ามาขวานี่เขาสิว่าจั่งใด เปลี่ยนช่องจราจรกะทันหันบ่
พี่น้อง
ข้อหาทับหัน อ่านอ่านอ่านก็อ่านอ่านอ่านว่ารถ
เพิ่นแจ้งมาอันใดนี่พี่น้อง
เออ เออ
อ้าวของเฮาผ่านผ่านคุณเป็นสำราบอยู่ตำรวจพี่น้อง
ลาบลาบอยู่
นี่นะอ่ะ โอเคค่ะผ่านแล้ว คลิปนี้ยายไหมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ
อ้าเหี่ยงรถ